ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาซัก ลุนตยากันนะคะ ผืนนี้ก่อนซักนะคะ ผืนนี้เป็นไหมแท้ไหมไทยนะคะ ไปค่ะเรามาดูกันนะคะ ก็ ราดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวสีตกนะคะ สีไม่ตกแน่นอนค่ะ แต่ว่าสีมันจะเข้มๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามันโดนน้ำ ให้มันทั่วทั้งผืนเลยนะคะ นี่ค่ะ พอทั่วทั้งผืนแล้วนะคะ เราเอาครีมนวดนะคะ เราใช้เยอะหน่อยนะคะ เราเทไปเลย จริงๆมันนิ่มอยู่แล้วนะคะ ผืนนี้มันเป็นไหมไทยมันนิ่มอยู่แล้วค่ะ ผ้ามันนิ่ม ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ใส่เยอะๆเลยค่ะ แต่ผืนนี้นิ่มอยู่แล้วค่ะ ไม่ ผ้า แล้วก็กลับด้าน กลับด้านใส่อีกค่ะ ใส่อีก ใส่เยอะๆเลย ไม่ต้องเสียดายมันจ้ะ ดูได้เลยจ้ะ ไม่มีสีซึมเลยนะจ๊ะ มาดูสีน้ำได้นะคะ ถ้าสีตกสีน้ำมันจะไม่ใสนะคะ สีน้ำ ไม่มีเลย สีน้ำใสมาก ถ้าสีตกสีน้ำมันจะเปลี่ยนสีเลยนะคะ อันนี้ แช่น้ำได้เลยนะคะ เราฉีดแช่ไว้ไปเลย ไม่ต้องกลัว อะไรทั้งนั้น ปกติถ้าเป็นลุน ทั่วไปอะนะคะ จะต้องรีบเอาขึ้นเลยนะคะ สีแดงอย่างเงี้ยตกแน่นอน นะคะ สีแดงมันจะตกมาโดนสีขาว หัวซิ่นจะเปลี่ยนสีทันที แต่อันนี้ นะคะ นี่ค่ะ ดูน้ำที่ไหลมานะคะ ถ้าผ้าตกจะมีสีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไป หลังจากที่ซักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ากลับมาสวยสภาพเดิมนะคะ เนื้อผ้านิ่ม เดี๋ยวเราเขย่าให้ดูนะคะ เนื้อผ้านิ่มพริ้วนะคะ เราจะเทียบสีไหมที่ อันนี้เป็นไหมจุนนะคะ ไหมจุนที่เราเอาไปทอนะคะ เห็นสีเขียวไหมคะ ค่ะ และนี่คือสีแดงจุดๆ มีสีเหลือง สีม่วง มีทุกสีนะคะ แต่ว่า เราเอามาให้หมด นี่คือคุณภาพของไหมที่เราส่งทอจริงๆนะคะ วัดกันด้วยคุณภาพนะคะ ผืนนี้ซักเครื่องได้ ใส่ถุงซักผ้านะคะ ซักเครื่องได้ แล้วก็แช่น้ำได้เลย ไม่มีปัญหา แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มได้นะคะ เป็นไหมคุณภาพดีนะคะ